เปนกรีนเลยเปนกรีนเลยมาตั้งมุมนี้างครับใช่ครับกรีนเป็นไงจ้าลูกงานกับพี่โอมชาตรีคงสุวรรณแล้วก็ทีมงานดิจิตอลมิวสิกค่ะชาตรีคงสุวรรณนะครับนี่ถือว่าใครก็ต้องรู้จักพี่โอมชาตรีคงสุวรรณเอาความรู้สึกแรกก่อนพอเราได้จับคู่กับโอมชาตรีคือพี่โอมเขาเป็นแบบโปรดิวเซอร์ของมิวสิกดีเลกเตอร์ของที่บ้านเอฟอยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกพอรู้ว่าพี่อมเลือกเรานี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเ,ออเรามีอะไรเด่นเลยเขาถึงเลือกเราเพราะว่าคือก็รู้มาอยู่แล้วว่าแบบในบ้านหนูแบบสร้างอะไรไปเยอะครับสร้างอะไรไว้ครับพี่ก็สร้างอะไรไว้ครับห้องน้ำบ้างต่อครัวมีมีลรกจําของหนูในบ้านบ้างสร้างมาเยอะนี่คืออะไรอะปีนี่ถือว่าแซ่บเหรอในบ้านเหรอคือมันถึงสร้างเหมือนว่าแต่เราวิกแต่เราวิกที่ได้เพลงมาค่ะทงก็แบบ มันไม่ได้ตรงกับแนวเราอยู่แล้วแล้วเราก็แบบพื้นฐานอะไรก็จะน้อยกว่าคนอื่นนะคะเขาก็จะเห็นแบบแต่เรวิตอรณนะก็คือแบบเพมก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะทั้ง12วิคือ11วิที่อยู่มาแบบเขาเห็นอะไรในในบุคลิกเราเยอะอะค่ะอืมครับแล้วก็พอคุยกับที่โอมชาตรีเนี่ยเผื่อที่ถามในอย่างแบบเปอร์เซอร์ดักอย่างนี้เวลาทำงานรายละเอียดเยอะมันยากไหมในการร่วมงานใช่ไม่เลยค่ะพี่อมเห็นอาจจะเห็นว่าหนูเป็นเด็กด้วยค่ะก็เลยแบบจัดเตรียมทุกอย่าง สำหรับเ,เราพร้อมเลยใช่ค่ะเนื<ม>้อเพลงทุกอย่างเรียบร้อยเขาแค่แบบมาคุยว่าเออชอบแบบนี้ไหม,มแบบนี้โอเคไหมเพลงช้าเอาเพลงแบบนแบบนวสายลมไหมเอาเพลงแบบเน้นเสียงไหมอะไรอย<ม>่างได้ค่ะพี่ยังไงได้หน,นูว่าเชื่อมือพี่อยู่แล้วเออแล้วเพลงของกรีนมันบอกความหมายอะไรให้กับคนฟังครับเพลงของกรีนชื่อเพลงอะไรนะคะเพลงของกรีนใครเบอร์พี่โอ๊คอยต่อสายให้หน่อยคุย เป็นเกิเป็นเกิเป็นตอกออะไรถ้าเป็นเธอคู่เพลงนี้ก็ไม่ได้ตรงแบบตัวเกงมากค่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นสไตล์ของพี่เขาอเขาจะเอาแบบการเปรียบเทียบหรือว่าเป็นบทกวีเข้ามาใส่ในเนื้อเพลงค่ะตอนแรกหนูฟังเนื้อแบบเฮ้ยหนังฟ้าอะไรแบบคู่จันอะไรเนี่ยอะไรมันอ๋อคือเขาแบบเป็นบทกวีแต่ก็ืให้เห็นในความละเอียดอ่อนในเนื้อเพลงอะค่ะอืมแล้วพอเราเริ่มร้องแล้วถัดไปแล้วเริ่มรู้สึกเข้าใจในตัวเพลงมากขึ้นด้วยป่ครับใช่ค่ะก็เป็นรู้สึกของคนรักที่แบบ ถูกป,ปล่อยให้เหงาหอย่กคนเดียวครับก็เลยถามแบบถ้าเป็นเธอบ้างจะรู้สึกยังไงประมาณนี้ค่ะอ้าโอเคครับมาปักปั๊บหรอกครับตรงครับตี่ขอบคุณครับต้องบอกว่าอย่างหนึ่งที่กรีนพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางฝ่ายเราเรา,เราทุกคนก็ไั้ฝังมาอยู่ท้งฝ่ายของคุณท้งฝ่ายคุณบอกไงครับเป็นฝ่าย ก็โอเคนล้วท่านฝ่ายเรผมได้บอกว่าประทับใจผลงานเพลงน้องกรีนแล้วก็ทั้งฝ่ายผมทั้งข้าทุกคนลงมเอาเห็นว่าหลังจากร้องเพลงเสร็จให้กรีนทานข้าวเยอะขึ้นกว่านี้หน่อยครับน้องเขานี่กำลังออกชีวิตกำลังดีนะครับครับของเราคนาะคนจะช่วยครับครับถ้าไม่ใช่เธอผ้าผ้าเธอที่ไดเกิดต่อยต่อไปบอกว่านี่นะครับถ้าไม่ใช่เธอผลงาน AF2 อย่างเงี้ยนะครับ